กลายเป็นข่าวช็อกโลกของวันนี้เลยนะคะ เมื่อประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์และคิมจองอึนไม่สามารถบรรลุข้อตกลงและลงนามในแถลงการร่วมกันได้ ซึ่งเรื่องนี้โดนัลด์ทรัมป์เขาก็ออกมาเปิดเผยค่ะ ว่าสาเหตุหลักเนี่ยก็มาจากการที่ต่างฝ่ายต่างไม่ยอมรับข้อแลกเปลี่ยนของกันและกัน เรื่องนี้เดี๋ยวไปติดตามรายละเอียดกับคุณกิติดิษฐ์ธนดิศสุวรรณรายงานส่งตรงจากกรุงฮานอยค่ะ
ภายในเวลาเพียงชั่วข้ามคืนจากรอยยิ้มและความคาดหวังก็ต้องกลายมาเป็นความผิดหวังและสับสนครับสำหรับการประชุมสุดยอดผู้นำสหรัฐเกาหลีเหนือระหว่างประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์และคิมจองอึนที่ต้องจบลงแบบหักมุมหลังจากที่ทั้งสองผู้นำไม่สามารถตกลงกันได้เนื่องจากต่างฝ่ายต่างก็ยื่นข้อเสนอที่อีกฝ่ายไม่ต้องการโดยเฉพาะการผ่อนคลายมาตรการคว่ำบาตรเพื่อแลกกับการปลดนิวเคลียร์ครับ นี่คือภาพเหตุการณ์ที่โรงแรมเมโทรโพลสถานที่จัดซัมมิตเมื่อช่วงประมาณบ่ายโมงวันนี้นะครับที่ขบวนรถของทรัมป์และคิมต่างก็แยกย้ายกลับไปยังโรงแรมที่พักของตัวเองทั้งที่ตามกำหนดการแล้วทั้งคู่ต้องรับประทานอาหารกลางวันร่วมกันและลงนามในเอกสารปฏิญญาฮานอยนอกจากนี้โฆษกทำเนียบขาวยังแจ้งเลื่อนเวลาการแถลงข่าวของทรัมป์เร็วขึ้นสองชั่วโมงนับเป็นสัญญาณที่บ่งชี้ว่ามีบางสิ่งบางอย่างไม่ชอบมาพากลเกิดขึ้นกับการเจรจาครับ ในที่สุดทางการสหรัฐก็ยืนยันนะครับว่าสหรัฐกับเกาหลีเหนือไม่สามารถบรรลุข้อตกลงกันได้ครับผิดจากความคาดหมายเมื่อดูจากรอยยิ้มและอิริยาบถอันผ่อน
Uh, I don't want to do something that
คลายของทั้งสอง ผู้นำตั้งแต่เมื่อวาน
is going to violate the trust that we built up.
นี้ ประกอบกับ การที่คิมจองอึนกล่าวกับผู้สื่อข่าวในวันนี้ว่าหากเขาไม่เต็มใจจะปลดนิวเคลียร์เขาก็คงไม่มาถึงเวียดนามครับ ต่อมาทรัมป์จึงได้ชี้แจงข้อสงสัยในการแถลงข่าวยาวนาน สี่สิบ นาทีครับบอกว่าสาเหตุหลักก็คือการที่เกาหลีเหนือขอให้สหรัฐ
Well, we hope, we hope.
ยกเลิกมาตรการคว่ำ บาตรทั้งหมด
Prime Minister's tough, he's smart, he's strong.
แลกกับการรื้อถอนเตา ปฏิกรณ์ในศูนย์วิจัยและผลิตนิวเคลียร์
He is uh, very intelligent. His military has
ยองเบียนแต่สหรัฐต้องการให้ คิมยอม
been built up a lot. They buy a lot of equipment from the United States.
รื้อถอนโรงงาน เสริมสมรรถนะแร่ยูเรเนียม อีกแห่งหนึ่ง
They pay for it, of course, through the tax dollar.
ที่ เกาหลีเหนือไม่เคยเปิดเผย
That is,
ครับ
as you know, self-propulsion.
และยอมให้สหรัฐเข้าถึงข้อมูลราย ละเอียดอาวุธนิวเคลียร์ใน
Four billion dollars is a lot each year.
ครอบครองทั้งหมดด้วย
Uh, but uh, they are,
ซึ่งตรงนี้นี่เอง ครับที่ทรัมป์บอกว่าคิมยังไม่
they've been very, very good.
พร้อมที่จะทำแต่
They've been incredible, actually, in many ways.
อย่าง น้อยคิมก็ได้ให้คำมั่น
But
กับทรัมป์ว่า
there is a chance for peace.
เกาหลีเหนือจะยังไม่มีการทดสอบอาวุธใดๆในอนาคตครับ ขณะเดียวกันทรัมป์ยืนยันนะครับว่าจริงๆแล้วมีเอกสารที่รอให้ทั้งสองผู้นำลงนามอยู่แล้วครับและมีหลายทางเลือกด้วยแต่เขาเลือกที่จะไม่รีบเร่งทำข้อตกลงหากยังไม่ใช่
We have to have sanctions, and he wants to
เงื่อนไขที่เหมาะสมโดยทรัมป์ย้ำ
denuke, but he wants to just do areas that
ว่าแม้ซัมมิตรอบนี้ จะปราศจาก ข้อตกลงแต่ความสัมพันธ์ของทั้งคู่ยังคงอยู่ในระดับที่ดีครับ
are less important than the areas that we want. We know the, we know the country very well, believe it or not. We know every inch of that country, and
ขณะนี้ทรัมป์กำลังอยู่ระหว่างเดินทางกลับ กรุงวอชิงตันหลังเครื่องบินประจำตำแหน่ง
we have to uh,
Air Force One ทะยานออกจากสนามบินในกรุงฮานอยเมื่อช่วงก่อน สี่โมงเย็นครับปรากฏว่าทรัมป์ได้โทรศัพท์พูดคุยกับประธานาธิบดีมุนแจอินแห่งเกาหลีใต้บอกว่าเขาเองครับรู้สึกผิดหวังแต่ยังคงมุ่งมั่นคลี่คลายประเด็นนี้ผ่านการเจรจาในอนาคตขณะที่ทางการเกาหลีใต้บอกว่าแม้จะรู้สึกเสียใจแต่นี่ก็ถือเป็นความก้าวหน้าที่มีความหมายที่สุดเท่าที่เคยมีมาในแง่ความสัมพันธ์ระหว่างสหรัฐกับเกาหลีเหนือครับ ในขณะที่บางคนมองว่าบทสรุปของซัมมิตที่ฮานอยคือความล้มเหลวและการก้าวถอยหลัง แต่หลายคนก็มองครับว่าทรัมป์นั้นตัดสินใจดีที่สุดแล้ว ที่เลือกที่จะไม่ลงนามหากข้อตกลงนั้นยังไม่ดีพอ เพราะฉะนั้นครับคงหนีไม่พ้นที่ในอนาคตทรัมป์กับคิมจองอึนคงจะต้องกลับมาพบกันอีกเป็นรอบที่สาม แต่คำถามก็คือว่าเราชาวโลกต้องรออีกนานแค่ไหนกว่าเหตุการณ์ครั้งต่อไปซัมมิตรอบที่สามจะเกิดขึ้นครับ